ชาวบ้านตำบลหินดาด อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมาร้อง ผิวถนนพัง ชำรุด เป็นหลุมเป็นบ่อ ลำบากต่อการสัญจร และเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เส้นหนองพลอง บ้านปราง โคกสว่าง ถนนเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานในการขนส่งทางบกที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งผู้โดยสารหรือการขนส่งสินค้า ทำให้เกิดการพัฒนาด้านต่างๆ งบประมาณที่ได้รับมาไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนของอบต.หรืออบจ.สำหรับการก่อสร้าง บำรุงรักษา ซ่อมแซม สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญและจำเป็นของถนนที่มีต่อประชากรและการพัฒนาท้องถิ่นนั้นๆ ผิวถนนทำหน้าที่ถ่ายน้ำหนักบรรทุกจากพาหนะสู่ชั้นคันทาง นอกจากนี้ผิวถนนยังทำให้เกิดความราบเรียบและความสะดวกสบาย และเกิดความปลอดภัยในการขับขี่ โดยทั่วไปผิวถนนได้ถูกออกแบบตามคุณสมบัติของวัสดุที่ใช้ สภาพแวดล้อม น้ำหนักบรรทุก และอายุการใช้งาน ซึ่งโดยทั่วไปจะออกแบบให้มีอายุประมาณ ยี่สิบ ปี อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไปหลังจากที่ถนนได้ถูกเปิดให้บริการ มักพบว่าผิวถนนเกิดความชำรุดเสียหาย เช่น มีรอยแตกร้าว เป็นหลุมเป็นบ่อ ทรุดตัวตามร่องของล้อพาหนะ ส่งผลกระทบต่อการเดินทาง ความปลอดภัยของผู้ใช้เส้นทาง และเป็นอุปสรรคที่สำคัญต่อการพัฒนาท้องถิ่น บนถนนเส้นนี้ หากประเมินตรวจสอบด้วยสายตาจะพบสภาพความชำรุดเสียหายของผิวถนนโดยทั่วไปได้แก่ การเสียรูป การแตกร้าวที่ต่อเนื่องกัน ผิวหน้าหลุด มีการหลุดล่อน รอยปะซ่อม ซึ่งหลังจากเพจห้วยแถลงได้รับการร้องเรียนจากสมาชิกเพจได้ออกสำรวจเส้นทางถนนดังกล่าว พบว่าอยู่ในความดูแลของอบจ.นครราชสีมา โครงการซ่อมสร้างถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีต อบจ.นม หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ห้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นจำนวนเงิน สองล้านหนึ่งแสนบาท ซึ่งจะสิ้นสุดประกันสัญญาเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก แหล่งเงินที่ก่อสร้างเป็นเงินสะสมของอบจ.นครราชสีมา วันนี้เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา แอดมินเพจห้วยแถลงได้โทรศัพท์ไปหาช่างพง หรือนายจตุพงษ์ปรุงมา นายช่างของอบจ.ได้รับการชี้แจงว่าจากบริเวณตรงแยกเข้ามาจนถึงบริษัท เอส จี ซึ่งทำเป็นฟาร์มวัว อยู่ในความดูแลของอบจ.เป็นระยะทางประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตร และช่างพงแจ้งว่าจะขอเบิกงบประมาณซ่อมแซมจากอบจ.นครราชสีมาในวันอังคารที่จะถึงนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ใช้ถนนดังกล่าวสัญจร สวัสดีค่ะผู้ใหญ่อุไรแอดมินเพจห้วยแถลงนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
ค่ะพี่น้องห้วยแถลงคะวันนี้พอดีแอดมี ปัญหานะคะเรื่องถนนจะถามผู้ใหญ่เพราะจากการสำรวจด้วยความต้องการของสมาชิกเพจนะคะซึ่งเป็น ชาวบ้านตำบลหินดาดบางส่วนก็เป็นชาวบ้านของบ้านโคกสว่างของท่านนะคะแจ้งว่าจากถนนเอาต่อเนื่องยาวๆเนาะเขาเรียกว่าบ้านหนองพลองใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ถนนเส้นนี้จากหนองจิกบ้านปางหนองพอง
อ่าใช่ค่ะแต่ว่าแอดไปถ่ายจากบ้านหนองพลองมาพบว่าชำรุดมากสุดก็คือบ้านปรางแต่บ้านปรางอ่ะเอ่อก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของท่านเอามาบ้านโคกสว่างก่อนนะคะโคกสว่างเนี่ยแอดเคยถ่ายแต่พบว่าตอนนี้ก็บางหลุมก็ถมไปละแต่แอดเคยคุยกับคุณสนธยานะคะคุณสนธยาเลิศไทยสงฆ์ซึ่งเป็นลูกชายคนที่สองของบริษัท
ครับ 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 ครับ
เอส จี ว่าได้ช่วยเอางบส่วนตัวของบริษัทเนี่ยซ่อมเองนะคะผู้ใหญ่แต่
ใช่ครับใช่
ก่อนหน้านี้แอดเคยถ่ายเป็นหลุมตั้งเยอะนะ
ใช่ใช่ครับ
ลองเล่าประวัติของถนนเส้นนี้ให้แอดฟังหน่อยสิคะผู้ใหญ่
คือถนนเส้นนี้แต่ก่อนนะครับ ก็ เป็นเส้นทางที่ลาดยาง นะครับลาดยางเสร็จไปตลอดจนสุดบ้านปางหนองพองเลยนะครับ แต่พอหลังๆมานี่ก็มีการชำรุด นะครับชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อ นะครับเพราะว่า ได้ทำถนนเส้นนี้มาหลายปีแล้วนะครับเป็นงบของแต่ก่อนมันเป็นของรพช ใช่ไหมที่เป็นของยังไม่ใช่เป็นของอ่าอบจนะครับเส้นทางของรพช แต่ทีนี้ก็เลย อ่า มา ได้ดำเนินการนะครับในการซ่อมแซม บางจุดนะครับที่เป็นหลุมเป็นบ่อ นะครับตอนนี้ก็ มาในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ เกิด ถนนนะครับได้ชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากนะครับเส้นทางที่ทางเข้าหมู่บ้านเลยครับแยกจากหนองจิกเข้ามาในหมู่บ้านโคกสว่าง นะครับเกียบประมาณกิโลนะครับกิโลเมตรได้นะครับหนึ่งกิโลเมตรได้นะครับที่เป็นหลุมเป็นบ่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ประชาชนยากต่อการสัญจรนะครับในช่วงหน้าฝน
แอดทันค่ะ ใช่แอดทันได้ภาพนั้นอยู่เหมือนกันค่ะใช่
นะครับ นะครับนะครับก็เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะมากเลยครับรถไม่มีที่จะหลบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยร้องเรียนไปทางอบตตอนนั้นกำลัง ทางทางนายกนะครับก็เป็นนายกท่านขอขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านท่านนายกประกอบสิริปุ
ได้ค่ะ ค่ะนายกคนเก่า
นะครับท่านก็ครับนายกคนเก่า
ค่ะท่าน
นะครับในช่วง ปลายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับช่วงเดือนประมาณเดือน
ค่ะท่าน
ธันธันวาเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับประมาณนี้นะครับก็ได้ขอความอนุเคราะห์จากท่านนายกนะครับให้ปรับปรุงซ่อมแซม นะครับแต่ในช่วง
ค่ะ
ระยะที่จะครบวาระเปลี่ยนผ่านนะครับก็ไม่มีงบประมาณที่จะมาซ่อมแซม
ค่ะท่าน
นะครับก็เลยพอหลังมานี่ก็ ไม่มีงบประมาณที่จะแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านได้นะครับก็เลยได้รับความอนุเคราะห์
ค่ะ
คือชาวบ้านผมเนี่ยก็เขามีรถเกรดเดอร์นะครับ
ค่ะ
ตรงเป็นญาติของฟาร์มของคุณปัญญานี่แหละ
ฟาร์มเอส
ครับ
จี นี่แหละ
ฟาร์มเอสจีนี่แหละครับเขามีรถเกรดเดอร์นะครับเขาก็เลย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเล็งเห็นความยากลำบากของประชาชนที่สัญจรไปมานะครับ ในช่วงทางแยกเข้ามาฟาร์มเอสจีตรงนั้นเป็นหลุมเป็นบ่อมาก
ค่ะท่าน ค่ะ
นะครับ ก็เลยความเล็งเห็นความลำยากลำบากของประชาชนเขาก็เลยให้ความอนุเคราะห์ นำรถเกรดเดอร์เนี่ยไปปรับ ไปปรับให้มัน พอสัญจรไปมาได้ แต่ไม่ได้ได้ได้บดอัดนะครับ
ค่ะ
แค่แค่เกรดไปมาพอถนนให้มันเรียบเฉยๆไม่เป็นหลุมเป็นบ่อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ต่อมาก็ ทางเปลี่ยนผ่านของอบจนะครับ ก็มีการเรียกตั้งเรียกตั้งอบจในช่วงปลายปีหกสี่ใช่ไหม
ค่ะใช่
ครับประมาณนี้เนาะ
เดือนพฤศจิได้ค่ะ
ครับเดือนพฤศจิกา
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็เปลี่ยนผ่าน ก็เลย ทางอบตนะครับ ก็เลยทางทางหมู่บ้านทางผู้นำนะครับ ก็เลยตอนนั้นทางอบจเขากำลังหาเสียงใช่ไหม
ค่ะ
อ่ากำลังหาเสียงแล้วก็ท่าน ผม นั่นได้ไหมอ่านเป็นรายชื่อได้ไหม ท่านสจสมศักดิ์ไตรศักดิ์นะครับท่านท่านท่านก็ผ่าน
อ๋อค่ะได้ค่ะได้ ค่ะ
ผ่านนะครับในการผ่านในการเลือกตั้งนะครับได้เป็นสจประจำเขต
ได้ค่ะ ค่ะ
นะครับประจำเขตอำเภอห้วยแถลง
ค่ะ
นะครับตลาดห้วยแถลงเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ท่านก็เลย นำรถเกตมาบดอัด นะครับ เพื่อแก้ปัญหาในช่วงหนึ่งระยะหนึ่งนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ยังยังยังเห็นรอยหินคุกที่บดอัดอยู่
ก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
นะครับบรรเทาความเดือดร้อนมาเบื้องต้น นะครับ
ค่ะ
ก็จากหลังนั้นมานะครับ ก็ก็ ชาวบ้านก็วิ่งไปมาสะดวกขึ้นนะครับ หลังจากนั้นมาก็
ค่ะ ดีขึ้น
ดีขึ้น นะครับ แต่ช่วง ช่วงถนนที่ผ่านมาในหมู่บ้านนะครับ ก็เป็นช่วงที่ ลงสูบน้ำหมู่บ้านนะครับ ที่ผ่านเข้ามาในหมู่บ้านโคกสว่าง
ค่ะ
นะครับ ผ่านเข้าไปคุ้มบือฤาษีนะครับ
ค่ะ
ตรงนั้นเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะมาก
เยอะจริงๆค่ะวันนี้ที่แอดถ่ายมาก็เยอะจริงๆ
นะครับ นะครับเยอะจริงๆนะครับ แต่ทีนี้ก็ขอความอนุเคราะห์จาก
ค่ะ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแถลง ท่านสุพรแดงงาม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านได้ผ่านในการเลือกตั้งมาเป็นนายกมันมานะครับผ่านมาก็ไม่กี่เดือนเนาะประมาณสี่ห้าหกเดือนได้ไหม
ค่ะ ใช่ ครึ่งปีได้แล้วค่ะ
ครึ่งปีได้เนาะประมาณนี้แหละครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ท่านก็เห็นความเดือดร้อนแล้วก็ทาง
ค่ะ
ผู้นำหรือชาวบ้านเนี่ยก็ขอความอนุเคราะห์ไปยังท่านนายกนะครับ
ค่ะ
ให้ช่วยดูแล เพื่อปรับปรุงถนนเส้นเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยยากกับการสัญจรของประชาชนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนก็ร้องเรียนมาให้ผู้นำ ช่วยบอก
ท่านนายกให้หน่อย
ท่านนายกให้หน่อยอย่างเงี้ยนะก็ไปขอความอนุเคราะห์จากท่านนายกนะครับท่านก็ได้เห็นความอนุเคราะห์ได้ได้ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนะครับท่านก็
ค่ะ ค่ะ เออ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
นะครับท่านก็จัด งบประมาณ
ค่ะ
นะครับงบประมาณไม่รู้ว่างบจ่ายขาดหรืองบอะไรนะครับก็
ค่ะ มาช่วย
มาช่วย
ค่ะ
นะครับสั่งปูนมารถสิบล้อหนึ่งก็ประมาณหกคิวประมาณนี้แหละครับ
โอ้หกคิวก็หมื่นกว่าบาทนะคะท่านคิวละสองพันได้
หกคิวก็นะครับก็ประมาณหกคิว นะครับรถรถรถสิบล้อนะครับ
เอาแล้วสิบล้อนะคะ
ครับก็ประมาณประมาณบรรจุได้ประมาณหกคิว
โอเค ค่ะ
นะครับก็เลย นำมา เท ตรงจุดเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะครับในจุดนั้นนะครับที่ที่ชาวบ้านหรือผู้นำร้องเรียนกับท่านนายกสุพรแดงงามไปนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนายกสุพรแดงงาม
ค่ะ อ๋อ ค่ะต้องชื่นชมนะคะ
นะครับ นะครับต้องชื่นชมนะครับจุดนี้นะครับ
ถือ ค่ะ ค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็ มี งบประมาณที่จะ ประสานต่อจากท่านอบจนะครับที่
ค่ะ
ที่เสนอมาตั้งแต่ท่านได้เข้ามาเป็นท่านสจนะครับได้ได้รับตำแหน่ง
ค่ะ
นะครับท่านก็จะว่าได้
ค่ะ
แจ้งมาว่าจะทำถนนเส้นนี้นะครับจะทำถนนเส้นโคกสว่างแยกหนองจิกไปบ้านปาง
ค่ะ
นะครับงบประมาณที่ ทางอบจจัดงบประมาณมาเนี่ยก็ดำเนินการ ให้ผู้รับเหมานะครับและได้ผู้รับเหมาได้ ได้ยื่นยื่นแบบ
แต่ยังอยู่ในสัญญาประกันนี่คะวันนี้ที่คุยกับช่างพง
ครับก็อยู่ในสัญญาประกันอยู่นะครับแต่ว่าเส้นเส้นที่ว่าประมาณเท่าไหร่ ร้อยร้อยหกสิบเมตรใช่ไหม
อ๋อประมาณร้อยกว่าเมตรเหรอ อันอันอันที่อยู่ข้างหน้าที่ที่ที่เสียใช่ไหมแต่อันนั้นเห็นช่างพงแจ้งว่าเขาเขาก็จะมาซ่อมนี่
ครับ ครับ
มันมีงบซ่อมแซมอยู่
ครับไอ้ตรงนี้แหละแต่ว่าสจนี่ท่านท่านก็บอกว่า
ยัง
งบจะมีงบมาซ่อมแซมหรือว่างบที่ว่าทางอบจเนี่ยได้ผู้รับเหมาประมูลแล้วเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เปิดซองก็รอผู้รับเหมาที่จะมาก่อสร้างให้หรือซ่อมแซมให้
อยู่ในสัญญาประกันเขาก็ต้องซ่อมให้เราอยู่แล้ว เห็นช่างพงบอกว่าวันอังคาร
ไม่ใช่นะครับเทใหม่เลยนะ
เอาเทใหม่เหรอ
ครับเทใหม่เลยนะ
เอายังไงล่ะ
ครับเทใหม่เลย
เอ๊ะแอดเริ่มงง
นะครับเทใหม่เลยนะ
เพราะวันนี้ที่คุยกันเนี่ย ช่างพงบอกว่าจะมาซ่อมนี่ จะมาซ่อม ชัดเจนนะคะแอดได้ยินไม่พลาด
เทใหม่แต่ว่าได้ผู้ประมูลได้ผู้รับเหมาไปแล้วแต่ที่นี่ผู้รับเหมาทิ้งงาน
อ๋อ
นะครับทิ้งงาน ก็เลยมันงบประมาณตัวปีหกห้าเนี่ยก็เลย ขาดไปนะครับงานก็ไม่เสร็จ นะครับแล้วก็เลยจะของบประมาณใหม่เนี่ยที่ว่ากำนันให้ผมเอารายชื่อมาเซ็นวันเนี้ยจะของบประมาณใหม่ จะของบประมาณซ่อมแซมงบซ่อมแซมใหม่
อ๋อ งบซ่อมแซมใหม่เหรอ
ครับแต่งบก่อนนะ อ่าผู้รับเหมา ทิ้งงาน แล้วงบเก่าไปไหน
เอาเหรอ
ผมอยากถามว่างบเก่างบประมาณเท่าไหร่
คือถ้าอยู่ในสัญญาประกันเท่าที่ทราบนะคะ
ครับ
ถ้าอยู่ในสัญญาประกันเขาก็ต้อง
อันนี้ผมก็ไม่ทราบแล้วว่าเป็นงบอะไร
ดำเนินการสร้างให้ดำเนินการสร้างซ่อมให้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าป้ายบอกชัดเลยว่า เอ่อ ดำเนินการสร้างสองล้านหนึ่ง
อืม
มีสัญญาประกันถึงเดือนกุมภาปีหน้านะคะ
ครับ
แล้ว ทำไมจะต้องมามาทำมามาสร้างงบใหม่ล่ะ หรือยังไงคะ
ของบใหม่นะ
เอาเหรอ
ของบซ่อมแซมใหม่เพราะว่างบตัวนั้นตกไปแล้วเอาตกไปยังไงเอายังยังงบประมาณยังไม่อยู่หรือจ่ายเขาไปแล้วหรือยังไง
อ่ะ งงมาก
เขาทิ้งงานเขาทิ้งงานผมยังงงอยู่นะ งบเขาจะเขาเปิดซองแล้ว อนุมัติแล้วจะดำเนินการจะเดินงานจะดำเนินการแล้วเนี่ยจะดำเนินการแล้วเนี่ย อ่า พอผมสอบถามไป ผู้รับเหมาทิ้งงาน
โอเค งั้นเดี๋ยวตามต่อเนาะเดี๋ยวตามต่ออีกทีแล้วเดี๋ยวอ่าตรงนี้เดี๋ยวแอดค่อยไปตามหาว่า
อ่า อ่า ครับ
เอ๊ะเอ่อตกลงว่าที่ช่างพงบอกว่าวันนี้จะจะ เข้ามาดูให้วันอังคาร
อืม
อ่า จะเป็นงบซ่อมเก่า หรือว่าจะเป็นงบเทใหม่หรืออะไร
ไม่คือคือซ่อมแซมเก่าหรือเปล่าที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อที่แอด งบที่เทไปปีที่แล้วปีปีหกสามอ่ะ
อ๋อเหรอ
ซ่อมตรงนั้นไหมยังสัญญายังไม่ขาดอ่ะ
อ๋อเหรอคะ เออ
ใช่ไหม
น่าจะใช่ค่ะ น่าจะใช่อ่า
อ่าแต่ว่าไอ้เทใหม่นี่มันเป็นงบเขาจะไปของบใหม่นะ
อ๋อ จะไปของงบใหม่เลย
ครับงบใหม่เลยงบซ่อมเป็นงบซ่อมแซมแต่งบนั้นมันขาดไปแล้วผู้รับเหมาทิ้งงาน
อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่งบเดียวกัน
ครับไม่ใช่งบเดียว
เอานะเดี๋ยว
อันนี้ที่ที่ที่ช่างพงพูดนี่มันจะเป็นที่ปะรอยที่แอดถ่ายวันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ที่ถนนลาดยางไปปีหกสามปีที่แล้วเนี่ยที่เราที่เราถ่ายป้ายมาเนี่ย
อ่ะใช่ ใช่ใช่ใช่
เนี่ยยังยังยังอยู่ในในประกันเขาอยู่รับผิดชอบเขาอยู่
โอ โอเค
อ่า
ยังไงก็ช่าง ไม่ว่าจะเป็นซ่อม หรือไม่ว่าจะเป็นเอ่อได้ถนนมาใหม่
ครับ
ขอให้ชาวบ้านของเราได้ถนนดีๆมาใช้เหอะคุณภาพชีวิตจะได้ดีหน่อยเนาะเอาบอกถึงปัญหาหน่อยว่า
ครับ ครับ
ถนนนี่เลยเคขาอย่างเงี้ย เกิดอุบัติเหตุบ่อยแค่ไหนคะผู้ใหญ่
เกิดครับ แม้นิ้วเท้าขาดก็เคยมีแล้วครับ
ว้าย
รถซาเล้งเนี่ยไปขายของเนี่ยแหละครับ
น้ำตาจะไหลนิ้วเท้าขาดด้วย
อ่า อ่า
เออถนนมันแย่จริงๆนะ
ครับ
แต่ก็ดีกว่าเมื่อก่อนเนาะช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนอยู่แล้วด้วยรีบรีบทำกันนิดนึงนะคะผู้ใหญ่ถ้างั้นเดี๋ยวขอบคุณสำหรับข้อมูลในเบื้องต้นก่อนนะคะผู้ใหญ่ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ ครับผมครับครับ ครับครับครับสวัสดีครับ